เช้ามา เหนื่อยวิ่งมาเดี๋ยวไม่ทันทัวร์ครับ เรากำลังจะไปภูเขาหิมะมังกรหยกกัน
ใครไม่ได้ไป
อันนี้เป็นตั๋วทัวร์
ไม่มีครับ
เอาไว้ใครไม่ได้ไป
วันนี้ที่เราจะไปมีภูเขาหิมะมังกรหยก อ่าไป๋สื่อเหอ แล้วก็สระมังกรดำ เดี๋ยว นี่คือสมาชิกทั้งหมดนะฮะ
นี่คือสมาชิกที่คุ้มที่สุดแล้วครับ
ครับ
เสื้อเป็นไงครับเสื้อ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เนียนครับ
อันนี้ไงครับ
พันสี่ครับไอ้แต่ผมหนาวกว่านะ
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งพันบาทครับ แต่แต่ซื้อที่ที่นู่นครับที่ประเทศไทย
ระหว่าง ระหว่างรอนะครับเรากำลัง รอขึ้น cable car
รถบัสที่เคเบิล
นะรถบัสเหรอ อ้าวบัสก่อนเคเบิลตามหลัง มัวชิบเป่งเลย เดี๋ยวตามไปดูแล้วกัน
เคเบิลแล้วไปขึ้นบัส
เพราะยังไม่เห็นสายเคเบิลเลยตรงนี้ น่าจะเป็นบัสนะ
站个小位置到有坐坐没坐站几分钟，七八分钟到了。
ถ่ายง่ายดีให้พี่ยังมาถ่ายรูปเลย
เราก็ได้
เรา
ไปไหน
ฮะ ผมกำลังทำอะไรนะฮะผมกำลังเอาเสื้อใส่กางเกงอยู่เพื่อรักษาความร้อนของร่างกายไม่ให้ออกไปข้างนอก
เธอ
เพราะว่าหนาวมากข้างบนดู
Cable car ครับ
ฉัน เป็นเพียง ส่วนหนึ่งที่เป็น เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มีฉันอยู่ ความ ลับ ในใจ ของเธอ ไม่อาจ รู้เกินการจะพบเจอ เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ ขาดหายไป อาจไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มีฉันอยู่ หากพรุ่งนี้ไม่มีเราอีก ไม่มีแล้วซึ่งเรากัน อีกและหากนี่คือ วันสุดท้ายที่เรานั้นมี โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียที ถ้อยความที่ดี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียที ถ้อยความที่มี ที่เธอ รู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มี ฉันอีก
อุ้ย ครับก็ถึงแล้ว ยอดเขาหิมะมังกรหยก ตอนนี้แค่เดินออกมาจากห้องห้อง base center นะครับ ก็หนาวทีเดียวแล้วช่วงนี้หิมะตกพอดี เป็นละอองพลาดครับไม่มีถุงมือมาด้วย หนาวจับใจ
ขอรูปหนึ่งเยี่ยมเลย
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนครับ แล้วเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวเจอกัน
ตัวอยู่ที่ตรงนี้หัวใจเธออยู่ตรงไหน บนทางเดินนี้ตอนนี้ดูไกลออกไป สายลมคอยปลิวผ่าน เส้นทางเก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาวจะวิ่งเข้าไปจะทางที่ตันก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โอ้ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ เพียงเพียงแค่เธอยิ้มก้าวเดินได้อีกสักหน บนทางเดินนี้มีฉันยังคอยอีกคน ขอเธอจงมั่นใจ เส้นทางเก่า เรื่องเก่าเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาวเธอวิ่งเข้าไปบนทางที่ตันก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โอ้
สี่พัน เมตรครับตอนนี้อุณหภูมิประมาณห้าองศา มือจะแข็งแล้ว
ห้าเองเหรอ
ห้าเอง
น้อยจัง
เทอร์โมมิเตอร์ที่
เชื่อถือไม่ได้
ไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่า ผมว่าไม่ห้าก็ศูนย์สองอย่าง แต่ว่าเราไม่รู้สึกหนาวไงเพราะเรา อุ่นใจ
หิมะหยุดไปแล้ว
คุณครับคุณจะถ่ายถ่ายคลิปไหมครับถ่ายคลิปถึงแบบวันนั้นนะครับ
สามมันนี่แล้วยังมีน้ำเน่าอีก
พอแล้ว
หิมะ
เป็นไงคิดถึงเสมอป่ะครับ
คิดถึงเสมอครับ ภูเขาหิมะถึงจะหนาวแต่อุ่นใจครับ
แม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โอ้ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ
ยังเอาใหม่โอเค
ผลจากการฝึกฝึกซ้อมฟุตบอลมานานนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะเล่นกีฬาประเภทฟุตบอลที่ไหนก็ได้ครับดูครับผม พี่ครับ ผมให้มงไม่ได้ปาใส่หัวผมครับพี่ อย่างนี้ครับผม โอ๊ย ทำทำไมเนี่ยโอเคครับ
เอาพี่ไปตรงนู้นไง
เป็นเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวขากลับจะขอสไลด์ลงไป
จ่ายตังค์ว่าเสียตังค์ว่า
ไม่รู้
ไหว
ให้ก่อนเดี๋ยวขอหายใจก่อน
พี่พี่หลบมาข้างนี้ก่อนนะ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ไหวจะเป็นไงวะ
ถ้าไม่ไหวจะถึงไหม
เธอเคยรู้สึกไหม ว่าดูเหมือนมันมีอะไรทำให้เราใกล้ชิดกันเพื่อนเธอกับฉัน ชอบแซวฉันตอนที่ฉันเคลิ้มที่แอบจ้องมองเธอ พี่ก็ชวนมาฟังเพลง นั่งที่ร้านและทานอย่างเดิมโต๊ะตัวเดิมข้างๆเธอไม่รู้มาก่อนเธอคือใครแต่เหตุการณ์มาดลใจเราให้พบกัน ทุกๆคนที่อยู่รอบกายทุกเรื่องราวมันมีความหมายยิ่งนานก็ยิ่งรู้ ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว เธออาจเป็นคนที่เดินดิน แต่ตัวฉันก็ยังเป็นเพียงคนธรรมดา พรหมลิขิตส่งพวกเขามาทำให้เราได้รักกัน ทุกๆคนที่อยู่รอบกายทุกเรื่องราวมันมีความหมาย ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่งพวกเขานั้นสร้างมาให้คนธรรมดาได้พบปาฏิหาริย์ไม่ใช่ความบังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน มันถูกกำหนดแล้ว มันถูกกำหนดแล้ว คนบนฟ้ากำหนดแล้
เป็นไงครับไลฟ์เป็นไงครับ
โอ้สุดยอดครับเปียกครับ
ว
แต่ว่า
ให้เรา
คุ้มครับ
ได้รั
นี่บอกเรากด
อันนี้อันนี้ใช่ไหมที่คุณกินมันมา
ใช่ครับนี่จามรีครับอร่อยมาก
เอาไลฟ์ถามถามมาจามารีสบายดีป่ะครับ
สบายดีไหมครับ
เอามือมือมือปัดมาอ่า
อ่าสบายดี
สบายดี
กลัวมันโดนมันดีดอะไม่ใช่อะไร
จามารีผมเดินลงไปได้ป่ะครับ
ได้ครับได้ครับให้อนุญาตครับ ลงเลยครับน้ำอุ่นมาก น้ำอุ่นมากครับ
ถึงกับเท้าชากันทีเดียว
เฮ้ยพี่ พี่ยี่ขึ้น
เอาละเว้ยเจเอาเว้ยเจเอาละเว้ย
ไปถามเจ๊หน่อยเว้ย เจ๊จัดเต็มเลยพี่
เจควบเลยควบควบ
ไปแล้วได้ขึ้นขาเลย
จัดเต็มเลยเปียกดิเชิญ
สบายดีหลาย ตอนนี้เราอยู่กันที่สระไป่ซีเหอ ตอนนี้เรามาดูนะครับ อันนี้ยิ่งกว่าคาราบาว นั่นคือจามารีนั่นเอง กินไปหลายวันแล้ว รู้นี่ตัวหน้าตาขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาผมยาวๆ โอ้
อะไร
ครับพี่ วิดีโอครับ อ๋อ
เดี๋ยวหัวตะโก 我落講話你落唔落到？
มุมนี้สวย ไปด้วยได้ไหม
ไปเลย เดี๋ยวน้องเลย ไปด้วยมาพี่พี่
ไม่ตอนไปนิวซีแลนด์คนที่ไกด์ที่นิวซีแลนด์เขาบอกว่าน้ำที่ต่างๆมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่า
ใส่ครามไง
แต่ว่า แต่ว่าเห็นบางที่เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีไปตามฤดูด้วยนะ
เออ
เออจะว่าแร่ธาตุจะแสงกระทบ
ถ้าหน้าร้อนจริงๆน่าจะว่ายได้นะมีคนกระโดดลงไป
ยัง
哎呀妈，这太热了！อันนี้เขาแต่งตัวเอง 啊，你这反应有点慢，哎，笑，笑。好，好。
阿旭，你帮我洗出来吧，到多少到？给我洗出来。
啊，你俩照一个。
老公，你先别吐，让阿旭用照相机给我们照。他给我们洗出来。
耶。
来嘛，尝一下嘛，有牦牛肉，还有山羊肉，尝一下。
นี่ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะ
ก่อนนะ
ใจอยู่อยู่กับบนไอ้ภูเขาแล้ว จะถ่ายยังไงเลย มาข้างในก็มีอีกข้างในสะไอ้อย่างนี้มีข้างในอีกอันหนึ่งนะ ใช่ใช่สะพานอย่างเงี้ยเขาที่ที่ที่สะพานนี้สะพานทำไม หรอ น้ำก็มันก็อย่างนี้น้ำเดียวกันอะไรบ้าง